ถ้าถ้าพี่ลืมก็เอากลับบ้านไปเลย
อ่ะโอเค
ต้นขอบริจาคบีบีหนึ่งเครื่องนะครับผม พี่พูดหมดอ่ะจะพูดอะไรมาพูดพูดหมด
อ่าจัดแถวเลยนะคะจัดแถวเรียงตามลำดับชั้นปีเลยค่ะ
จัดแถวเลยครับ อนุบาลหนึ่งอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาทยอยเดินเข้ามาเลยหรือเปล่าคะ
นี่
อ่ะ
อนุบาลหนึ่งมาเลยลูก ใช่ไหม
ทยอยเดินเข้ามาเลยนะคะเรียงตามลำดับแถวสวยงามเริ่มจากอนุบาลหนึ่งค่ะ
ลงเหรอลงหรือนั่งเลย โอเค
อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่งเอา stop อยู่ตรงนั้นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวทางเราขอจัดทางเข้าทางออกก่อนนะคะระหว่างนี้เนี่ยเรียงลำดับเด็กไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวเราจัดทางเดินนิดนึง
เออ เออ เออวนอย่างนี้ดีกว่าไหม อ่ะเด็กอยู่นู่นแล้วนะครับ โทษครับแป๊บนึงครับโทษครับ
ระหว่างนี้นะคะคุณครูขาเราก็จัดเรียงเด็กเอาไว้แบบว่าให้เป็นแถวให้เรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวพอเราเริ่มแจกเนี่ยก็จะได้แบบว่าไม่ไม่มันไม่ขาดสายตอนนี้ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะเราจะเคลียร์พื้นที่ให้น้องๆเดินวนไปไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเราจะมอบให้อนุบาลหนึ่ง
แถวที่นี่คนที่หนึ่งเนี่ยเขาตั้งหลักรอแล้วนะ
อนุบาลหนึ่งมาเลยครับอนุบาลหนึ่งลูกอนุบาลหนึ่งเชิญครับ
พร้อมแล้วคนที่หนึ่งเดินเลย
อนุบาลหนึ่งเชิญเลยลูกมามานี่ลูกมานี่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  เออเย้ มีกระเป๋าด้วยครับแป๊บนึงครับแป๊บหยุดหยุดหยุดมีกระเป๋าด้วยอ่ะเดี๋ยวอ่ะเอากระเป๋านี่อ่ะ
เสร็จแล้วเดินมา แล้วมีทั้งชุดนักเรียนและกระเป๋านะคะมีสองอย่าง
นี่อ่ะอ่ะอ่ะเลยลูก โอเคเสร็จแล้วออกเลยลูกออกเลยลูก
เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
เดินมานี่ลูกมานี่มานี่ลูกมานี่มานี่
หนูหนูทางนี้ลูกหนูแกะมานี่เออ
มานี่ลูกอ่า อ่ะคุณครูรับด้วยครับคุณครู คุณครูรับด้วย
แล้วหนูก็
นี่เรามีชุดนักเรียนแล้วก็กระเป๋านะฮะ
ทางนี้ลูก
กระเป๋าด้วยลูกกระเป๋าเออ
ไปลูก หนูหนูก็เดินออกไปเลยลูกหนูก็เดินออกเอาหลบทางให้หน่อย
ระวังอุปกรณ์นะครับ
แหวกทางอีกนิดนึงสำหรับน้องๆที่รับของเสร็จแล้วจะได้เดินออกไปได้นะ
เสร็จแล้วเอาออกเลยลูกอ่า
ไปนู้นเลยค่ะ
อ่ะ
ไปทางนู้นไปทางที่มันเป็นทางโล่งๆอยู่
โอเคน่ารักมากเลยลูกเก็บดีๆนะลูกนะ
หนูเดินออกไปทางโน้นเลยลูกเออ
อ่าเก็บดีๆลูกมาลูกอ๋อน่ารักจังเลยลูก เอออ่ะ
ตัวเล็กนิดเดียวเนาะ
เอาชุดเอาชุดไปให้แม่ใส่ที่บ้านนะลูกนะ
ตายแล้ว คุณเอกชัยคุณเคยตัวเล็กอย่างนี้มาก่อนไหม
อะไรนะ
เคยตัวเล็กอย่างนี้มาก่อนไหม
เฮ้ยเกิดมาก็ไม่ได้แก่อย่างนี้เลยเข้าใจป่ะ วันนี้เรามีทั้งชุดนักเรียนและปลาเก๋ามามอบให้นะครับ
ฮะ กระเป๋า แหมโบ๊ทไม่แย่ไม่แย่เลยนะ วันนี้เป็นวันดีนะอากาศก็ดีทุกอย่างดีทุกคนก็มาเล่นกันทำบุญกัน
เอาเอากระเป๋ากระเป๋ามอบให้ลูกเลย
อ่าแต่ละคนนะจะได้ชุดนักเรียนหนึ่งชุดกับกระเป๋า
อ่า มานี่ลูกมานี่ลูกมานี่ลูกอ่า
อ่า
นี่อ่ะเก็บใส่ไว้เก็บใส่ไว้ลูกนี่เอาลูกมากะขอลายเซ็นเลยลูก <laughs> โอ๊ต อ่าโอ้น่ารักมากอ่าเดินลูกเดิน นี่เอาเก็บดีๆนะเก็บดีๆนะ เอาไปเรียนเอาไปขายนะ ปรากฏแม่เห็นกระเป๋าใหม่เฮ้ยเอาไปขายโรงรับจำนำดีกว่าเว้ย เออ โอ้
นี่คุณเอกชัยคุณรู้ไหมว่าชุดเนี่ยมันไม่ได้มีเป็นไซส์เดียวนะก็จัดลำดับไซส์ไว้แล้วนะของปอหนึ่งจะเป็นขนาดไหนอะ
โอ้นี่
อันนี้กระเป๋าจะใหญ่กว่าตัวน้องแล้ว
โอ้ หน้าลูกหน้าลูกเฮ้ยหน้าเหมือนพี่ต้นเลยคนเนี้ย
หรือว่า
นี่อันนี้เขายิ้มนะไม่ได้แปลว่าเผยอปากอยู่เนี่ยคือยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
อืม
อ่า ยังไงลูก เอาใบเดียวพอจะเอาสองใบ โอ้ โอ้
น้องร้องไห้อ่ะ
อ๋อ อะไร ไม่ได้แกล้งเลยน่ารักมากเลย
อืม
โอ้ ถือไหวไหมไม่ไหวก็ไหวเถอะ
กระเป๋ากับเสื้อรวมกันจะใหญ่กว่าตัวคนแล้วอ่ะ
อ๋อขอเรียงอันนี้ปออะไรลูกปอหนึ่งขอเรียงปอนะครับคุณครูครับอันนี้ปอหนึ่งปอหนึ่ง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเสื้องงเราจัดเสื้อไว้ให้เป็นปอหนึ่งปอสองปอสามอ่าไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
กระเป๋าครับกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าค่ะนี่น่ารักมากลูกอ่า โอ้ทาครีมไว้เทนนิ่งหน่อยลูก โอ้ โอเค อ่าน่ารักมากลูก อ่าน่ารักมากครับอันนี้ปหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวปสองแล้วบอกบอกด้วยนะครับคุณครูปหนึ่งหมดหยุดก่อนหยุดอ่า อ๋อมีชุดมีกางเกงลูกเสือให้ด้วยหรือเปล่า เอาไปเห็นกางเกงสีน้ำตาล ต่อไปปสองใช่ไหมครับคุณครูอ่าปสองครับปสอง
เด็กปสองก็จะโตขึ้นมาหน่อยนึงก็จัดไซส์เสื้อผ้าไว้ด้วยนะ
ปสองนี่จำได้เรื่องเรียนสูตรคูณแล้ว
ตอนนี้ท่องเป็นหรือเปล่าเลยแม่ห้าขึ้นไปเนี่ย
เออนี่แต่ละคนมีรูปมากะขอลายเซ็นตาลูกหมดเวลา เออ เดี๋ยวไว้ขอที่หลังเดี๋ยวลายเซ็นได้แน่นอน นี่อ่ามีชุดนักเรียนใหม่ใส่แล้ว เยี่ยมมากลูกปสามนะลูกปสองมีแค่นั้นนะปสาม
ที่มีทั้งหมดกี่ปอที่ถึงปหกเลยเนี่ย
ฮะถึงปตรีอ่ะปตรี
อ๋อ เหรอ
อืม อ่า อันนี้ปสามนะลูก เก่งมากครับอ้าวสุดยอด นี่โอ้โหทรงผมน่ารักมาก นี่ปอะไรปปปสามปสามตอนปสามต้นทำอะไรอยู่ ฮะปสามผมกำลังเล่นหมากเก็บครับผม เล่นหมากเก็บดูน่ารักมากเลย เขาเล่นดงดินมันดินน้ำมันอะไรกันนี่เล่นหมากเก็บ อ๋อ อ๋อ พี่เล่นป๊อกแปดป๊อกเก้าไง อ่าเยี่ยมมากลูก แป๊บนึงนะครับ ดูน้องเขามองดิ รีบเอามาให้กู เร็วๆคุณมึง กูรออยู่ สอนเด็กให้เป็นนักเสียหายสิ เออนี่เขียนลงดิโอเค อ่าขอบคุณครับ ฮะ เดี๋ยวน้องๆรับเสร็จนะครับผมด้านหน้านะครับจ่ายเงินด้วยนะครับผม เท่าไหร่นะทั้งชุด
ก็ประมาณพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
โอเคนะเด็กๆครับร้อยเก้าสิบเก้านะครับเตรียมเงินไปด้วยนะลูกนะ
อืม
อ๋อ ถ่ายรูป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 ตอนตอนตอนนั้นอ่า นี่ อ่า นี่ ได้ไหมครับได้ไหมครับโอเคครับน่ารักมากครับ นี่น่ารักมากลูก เดี๋ยวก่อนลูกเอาเอากระเป๋าด้วยเอากระเป๋าด้วยอ่า เอามีหลุยมีหลุยเอเมส เธอมีเหรอ นี่ อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกับกล้องหน่อย น่ารักมาก ยอดเยี่ยมป สี่ครับป สี่
นี่เริ่มแถวปสี่แล้วเหรอ
จริงป่ะ เฮ้ย นี่